ก็ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน map ไม่ใช่ใน map หน้า map มันชื่อว่า map The Intruder อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ Intruder อ่ะดูจากปกเกมก็รู้แล้วใช่ไหมฮะ แน่นอนครับเกมใสๆแน่นอนซะที่ไหนล่ะ โอเคนะ เกมใสๆแน่มาเราเข้าไปลองเล่นกันดูดีกว่านะ เข้าไปเลย จะบอกว่า map นี้ผมยังไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ เห็นปกก็รู้ว่าเกมน่าสนุก ก็เลยนะเข้าเลย เอ้า กลับด้านทำไมล่ะ เออ อะไรอ่ะ คุณจะเลือกอะไร ผู้เล่นคนเดียวหรือ multiplayer ก็แน่นอนนะครับ ผมแบบยังไงผมก็ต้อง multiplayer อยู่แล้ว อันนี้คืออะไรหรือ อ๋อ น่าเป็นห้องให้เลือก นี่อะไรไม่ เขาเดินตามมันเต็มเลยอะไรน่ะ เรามาลองเล่นกับใครดีคนนี้ไหม เขาอยู่ใน map หรือเปล่า เป็นผีเหรอ ฮัลโหล มีอยู่สองคนเองเหรอ แล้วคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ล่ะใคร อ้าว อ้าว ทุกคนหนีงั้นเราก็หนีด้วยเฮ้ยต้องการมาเล่นกับเพื่อนนะเนี่ย ฉันกลัวผี เอาด้วย เยี่ยม เรามาสี่คนคงจะไม่มีใครหนีออกจากแมปกลางทางใช่ไหม หวังว่าจะไม่มีใครออกนะ โอเค มีผู้ชายสามคนเลยนี่ มีให้เลือก แน่นอนเราต้องเลือกโหมดง่ายอยู่แล้ว เพิ่งเล่นครั้งแรก จะมาเล่นฝันร้ายเลยก็ไม่ได้ ไม่เคยเล่น ต้องให้เพื่อนแบกดู ลงคะแนนในโหมดก็โหวตนั่นแหละนะจ๊ะ โอเค ทุกคนเขาเลือกโหมดง่ายกันหมด ใครเขาจ้ากล้าเลือกโหมดยากกัน เราอยู่ไหน อู้โทรศัพท์ เหมือน Five Nights at Freddy's หรือเปล่า นี่อย่างเป็นรายงานของตำรวจ ได้รับรายงานว่าอาชญากรรมอยู่ในบ้านท้องถิ่นของคุณ น่าเสียดายที่บริการโทรศัพท์จะตกการซ่อม การปลอดภัยคุณเป็นเหยื่อเหตุผู้บุกรุก ซ่อนและอย่าหลงทางในบ้าน รอผู้บุกรุกออกจากบ้าน ถ้าผู้บุกรุกเห็นคุณแล้วฆ่าเฆี่ยน ฉันหวังว่าพร้อมสำหรับเหตุการณ์ผู้บุกรุกแล้ว โอ้โห พูดเหมือนมันเอามาให้เราผมเสิร์ฟให้เรา ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เป็นที่แอบอ่าฮะ ตรงนี้อะไรอ่ะ ท่อเหรอ ไม่ใช่ รูปนูบชื่นชม รูปมินิเป็นสิ่งที่แม่ฉันให้ก่อนอะไรอะก่อนที่เธอจะจากเพราะมะเร็ง ฉันคิดถึงเธอโอ้เศร้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มันมาเหรอเพื่อน แอบเร็ว ปิด อ๋อ นี่คือการแอบ แล้วมันมาแล้วเหรอ ยังไม่รู้เลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย งง เราต้องแอบแล้วเพื่อนนะ I'm so scared ไม่เบานะเนี่ย จะเปิดปิดเปิดปิดสรุปแอบไม่แอบอะงงนะงงนะ ไม่ต้องแอบใช่ไหมอ๋อ เพื่อนใครไปปิดไฟเดี๋ยวตบเลย อ๋อ เปิดปิดไฟ แล้วนี่คือพักเฉยๆโอ้ย Stop hiding guy we need to watch where อ๋อ โอเคจ้ะ
Det här i väntan och spela lite
ดูกล้องหน่อยสิ ก็ Five Nights at Freddy เลยนะนี่มันมาเหรอ อ้าว ผู้บุกรุกเจอคุณแล้ว เอ้า เอ้า มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ดูกล้อง ไม่ต้องการจะดูแล้ว เอาเพื่อนยังรอดอยู่ นั่นเพื่อนหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่น่าใช่นะเห็นเปิดประตู อันนี้ error ไม่มีอะไรแล้วงั้นออกก่อน เดี๋ยวนะมีเพื่อนอยู่นี่ มีอยู่สามคนไม่เอาหรอก มากันอีกรอบหนึ่งนะ เมื่อกี้ตายง่ายเกินไป มันมาตอนไหนยังไม่รู้เลย อันนี้ก็โหมดง่ายเหมือนเดิมนั่นแหละ จะเลือกโหมดยากก็ไม่ได้นะ น่ากลัวเกิน ไม่แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะ ยังไม่เห็นหน้าตามันด้วยซ้ำอ่ะ เป็นแนว Five Nights at Freddy Five Nights at Freddy เลย ใช่เลยนะจ๊ะ เราสามารถกดลมข้ามได้อ่ะข้ามเลย ทุกคนดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ ถ้ามันมาเราต้องปิดไฟและแอบตู้หรือเปล่าอ๋อ ฉันไม่เข้าใจ ตอนนี้ห้องข้างหลังเราดูไม่ค่อยออกเลยแฮะ อันนี้ห้องหน้าประตูเรา ไม่เห็นนะ ไม่เห็นใครเลย ตอนนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นโซฟา นี่ห้องอะไรไม่รู้ นี่มันจะนอกบ้าน อ้าว อ้าว แอบไหมเพื่อน อ๋อ หรือไฟดับ เราไปปั่นไฟแล้วเปิดไฟใช่ไหม ไปปั่นไฟ กลับมาแล้ว อ๋อ ตรงนี้คือที่ปั่นไฟ เป็นฟิวส์นี่เอง โทรมาอีกแล้ว สวัสดีจ้า อย่าขยันโทรเดี๋ยวมันรู้ จุ๊จุ มันจะรู้ไหมเนี่ย ประตู6 9 5 4ห้องอะไรไม่รู้ อ๋อเนี่ย มีให้ดูข้างล่างนี่หว่า เออร์เลอร์ ขาดการเชื่อมต่อ อุ้ย ขยันโทรนะ เพื่อน รับสาย ไม่ต้องรับสาย วางสายทิ้งไปเพื่อน มันมายังอะ ดูไม่ออกเลยอะกล้องเบลอจัด มันอยู่ไหนอะ แต่ห้องที่8นี่ดูไม่ได้ ชั้นใต้ดินทางเดิน เฮ้ย เฮ้ย มันมา ปิดประตูเข้ามาเร็วเพื่อน แล้วเข้ามา แล้วเข้ามา เออ อีกคนนึงอะ เร็ว เร็ว คนเดิมอีกนี่ ใช่ไหม Stop hiding มันไปหรือยังเพื่อนดูออกปะ มันมาแล้ว มันมา มันมา จู้ๆไว้เพื่อน มีความกังวล มีการรับเรียนรู้อะไร เอ้า ชีส มันยืนอยู่หน้าประตูเลย เอ้า เอ้า มันเปิดประตู แล้วมันก็ปิดประตู มายัง โดนไฟแล้ว ไปแล้วเหรอ โอ้ เพื่อน ออกมาได้แล้ว ไหนดูสิ โอเครับมือง่ายอยู่ ถ้ามันมาก็ตามนั้น ทุกคนพร้อม ขอดูก่อนเพื่อน มันยังไม่มาแน่ กล้องขยันซ่าเหลือเกิน กล้องซ่าซ่าฉันเสียวนะจ๊ะ มันอยู่ไหนอ่ะ จะเพื่อนหนีกันหมดแล้ว ปิดเร็ว มันมาตอนไหนเนี่ย ดีนะ ดีนะขยัน ดีนะเผลอออกจากกล้อง ไม่งั้นตายแน่ๆ โอ้ มีโทรศัพท์อีก เอาไงล่ะ โทรศัพท์เข้า แล้วเราจะเอาชีวิตรอดจากที่นี่ยังไง อะไรคือการรับเรียนรู้ 52% แล้วเนี่ย <gasps> มันเปิดประตูเหรอ อ๋อ เพื่อนไปเปิด โอ้ no แล้วเพื่อนอีกคนหายไปแล้ว เพื่อนเขาจากเราไปแล้ว โซแซดมากเลย อะไรคือการรับเรียนรู้อ่ะ เอ้ยมันรู้อ่ะ เอ้ยมันคือการรับรู้คืออะไร 92% 96% ความอึดอัด โอ้ อ๋อ ไอเปอร์เซ็นต์นั้นมันน่าจะเป็นการมันรู้นะ น่าจะใช่ ดูกล้องสิ ไปยัง อ๋อ นี่คือกล้องเรากล้อง 10 ทุกคนตายหมดแล้ว โอ้เรามากันตั้งเยอะ โดนตัวเดียวค่ะ เราลุมกระทืบมันก็ได้นะ จะเอาชีวิตรอดได้ไหมเนี่ย ไปเริ่มใหม่อีกรอบนึงเลย ท้ายแล้ว ถ้าครั้งนี้ผมไม่ผ่านก็จบคลิปนะ ไม่อยากจะถ่ายนาน มันก็เกมไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ jump scare ไม่ค่อยมี ในที่โทรมาซะ แล้วเราก็จะตอบกลับพร้อมกับข้ามทิ้ง โอเค สวัสดีจ้า ยังไม่มาสินะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะรอดแล้ว ต้องรอตอนเช้า โอ้นี่ไง อยู่หน้าบ้านเลย อู้อยู่หน้าบ้าน แล้วทำไมเราไม่ไปล็อกประตูบ้านนะ โอ้ my god มันเข้ามาในบ้านแล้ว เพื่อนเข้ามาในบ้าน เอ้า อ๋อ เรามีอยู่3คนนี่หว่าลืม มันอยู่ไหน อ๋อ อยู่ในบ้านอยู่ ยังอยู่ประตูแรก ไปประตู8ใช่ไหมเออเลอร์ห้อง4ห้อง3อยู่ที่ห้องไหนสักห้อง ห้อง3นี่เอง เริ่มมาใกล้ละ ห้องนั่งเล่น มาห้อง6ยัง ห้อง6แล้ว ไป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  เข้ามา เข้ามา อีกคนนึงล่ะ อีกคนนึงไม่รู้ปิดไปเลย อีกคนนึงอ่ะ ไม่มาด้วย สวยแล้วไง อ๋อ มันเป็นการสแปมเอง เข้ามา ผมพิมพ์เหรอ Stop hiding guy we need to watch ทำไงดีเพื่อนได้ยินเสียงเปิดประตูมันไหม อย่าตดนะเพื่อน เดี๋ยวมันได้ยิน มันขำเหรอนั่นอ่ะ อุ๊ย เอานั่นผมนี่ ทำไมตัวเลี่ยมเหลี่ยม ไปยังอ่ะ ไปหรือยัง ไปแล้ว เปิด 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 โอเค เริ่มรับมือได้ ไหนดูสิ ไปไหนแล้ว ห้อง9 ห้อง3 มันไปอยู่ไหนของมัน มันจะไปตัดไฟเราหรือเปล่า อุ๊ย ปิด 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 เพื่อนปิดสิ เออ ห้อง7 ห้อง6 มันอยู่ไหนแล้ว อ๋อ อยู่ห้อง1นี่เอง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะรอด อันนี้ทูตเรียล ไม่อยากจะอ่าน ไปไหนละ มาห้อง3 มาไวๆ เพื่อนก็รีบเนาะ มันยังไม่มาเลย รีบปิดไฟทำไมอะ แต่ตอนนี้มันต้องปิดแล้วเพื่อนไป Come on boy เข้ามาเร็ว boy มันก็จะโกอย่างเดียวเลย รอก่อน รอ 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 อย่าเปิดเพื่อน อย่าเปิด มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันเข้ามาอัดแน่นกันอยู่ข้างใน เพื่อนก็ห้าวเนาะ มายังจ๊ะ เราเริ่มอะไรอะ วิตกังวล ฉันเริ่มกังวล อุ๊ย นี่ไงหน้าตาที่แท้จริงของมัน
Yeah, boy.
อ๋อ แล้วทำไมตอนแรกมาเป็นโมเดลวะ โมเดลเหลี่ยมๆ เดี๋ยวรอเปิดประตูก่อน รอเสียงปิดประตูดิ เพื่อนมันไปแล้วเหรอ โอเค ไปไหนของมันแล้ว เดี๋ยวเสียงโทรเปล่า โอเคเพื่อนเพื่อนไปรับสายแล้ว ไม่สิ เราควรจะไอ้นี่ เอาทำไมกล้องเป็นไร อ๋อ มันอยู่นอกบ้าน ออกไปเลยก็ดีนะ ไปนอกบ้านเลยแต่ ลูกหนู มันมาหรือยัง ยังอยู่หน้าบ้านอยู่ดูมันมองซิ ถอดปลั๊กคอมทิ้ง โอ้ นี่มัน อุ้ยจำได้เลย ที่นี่ผมเคยไปครับ ที่เขมรเนี่ย จำได้จำได้ เขมรแน่นอนครับที่นี้ ไปยังอะ ไปไหนแล้ว ห้องหนึ่งเหรอ อยู่ไหนอะ ไปไหนของมัน ต้องออกดูกล้องด้วย เผื่อเพื่อนเขาหนีไปแอบกันหมด กล้องไหนเนี่ย กล้องสองมีอยู่ไหม ไม่อยู่ มันไปไหนอ่ะ เพื่อนเพื่อนอย่าห้าวดิเพื่อน ปิดประตูอย่างเดียวเลยไง มันมาแล้วเหรอ ยังเพื่อน จะแอบให้ได้เลยเนาะ โอเคมันมาแล้ว เพื่อน เพื่อนนี่ก็จะทิ้งอย่างเดียวเลย มันจะปิดประตูไวเกินไปไหมเพื่อนฮะ รอคนอื่นเขาหน่อยก็ได้ มันมายังอะเสียงเปิดประตูยัง โอ้เย่ มันเปิดประตูมาแล้ว จุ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  โอ้ เฮ้ยขอดูหน้ามันด้วยดิ โอเคแล้วมันก็ปิด มันไม่เห็นเราได้ไงเนี่ย เป็นเพราะปิดไฟเหรอ โอเคไปแล้ว เพื่อนก็ไปแล้วคนหนึ่ง เราต้องทำยังไงถึงจะรอด อ่ะ มันอยู่ห้องนี้ เอาแล้ว รอสักครู่ รอสักครู่ ห้องไหนแล้ว ห้อง 9 ป่ะ ห้อง 3 ไม่อยู่ โอ้ย กระซูซาเซ็กซี่เหลือเกิน ไปไหนของมัน แต่ห้อง 6 ยังไม่มา ห้องหน้าประตูเรา บ้านนี้ก็ใหญ่ๆ เนาะ มันใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อะ มายัง มันซ่าๆ มายังไม่รู้ แต่ถ้าเพื่อนยังไม่เดิน ก็แปลว่ายังไม่มา
The phone service has now been restored.
โอเค
Thank you for your patience.
เฮ้ย รอด
We can now start taking
คุณความอดทน คุณมันสัตว์ ผู้บุกรุกตก ยังตกอยู่ หมายความว่าไงเนี่ย เออ รอดแล้ว ไม่น่าเชื่อ มันจะรอดอย่างนี้ มันไม่มีนาฬิกาบอกเหรอ ทำให้เราแบบรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ย โอเค ไม่เล่นละ เดี๋ยวค่อยมาเล่น EP หน้า ไม่สิ อาจจะไม่เล่นเลยก็ได้ งั้นวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิป อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย ไปละ เจอกัน บาย